รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดอำนาจเจริญตำรวจคุมเข้มป้องกันการขนย้ายยาเสพติดตามแนวชายแดนและดูแลอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พลตำรวจตรีนิพนธ์บุญเกิดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญกล่าวในช่วงการปล่อยแถวตำรวจอำนาจเจริญว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมรวมถึงการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเพื่อรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยและส่งผลเสริมสร้างบรรยากาศที่ดีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทั่วประเทศตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคสามได้ดำเนินการตามแนวนโยบายของผู้บังคับบัญชาอย่างเข้มงวดโดยมีการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดและจุดบริการประชาชนตามเส้นทางและพื้นที่ จัดกิจกรรมเพื่ออำนวยความสะดวกแต่แก่ประชาชนตลอดจนบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังโดยเฉพาะในเรื่องของการดื่มแล้วขับการไม่สวมหมวกนิรภัยและการกระทำที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุนอกจากนี้ยังมีประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่จัดงานสงกรานต์เส้นทางเลี่ยงเส้นทางปิดและมาตรการด้านความปลอดภัยพร้อมทั้งบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชนในพื้นที่เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุรวมถึงการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุได้อย่างทันท่วงทีในด้านของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดซึ่งถือเป็นภัยสำคัญต่อความมั่นคงของชาติ
ได้มุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ต้องดำเนินการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
จังหวัดอำนาจเจริญมีพื้นที่ติดต่อกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน
โดยมุ่งเน้นตามมาตร รวมทั้งการบังคับใช้กฎหมายอำนวยความสะดวก
จึงอาจเป็นช่องทางที่กลุ่มขบวนการลักลอบ
การจราจรการจับกุมในข้อหาที่เป็นปัจจัยเสี่ยง
ใช้ในการลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ในตอนกลางของประเทศ
เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุและส่งผลกระทบในภาพรวม
ในช่วง เทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย
ตามมาตรการสิบข้อหา
ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดเพิ่มความเข้มงวด
ข้อหาหนักในช่วงเจ็ดวัน การตรวจสอบบุคคลตามหมายจับ
ในการตั้งด่านตรวจตรวจยานพาหนะต้องสงสัยและลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงอย่างต่อเนื่องพร้อมกันนี้ยังได้มีการประสานความร่วมมือ
ความ ผู้กระทำความผิด
กับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนเช่นกองกำลังสุรนารีตำรวจตระเวนชายแดนและหน่วยงานฝ่ายปกครองเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการข่าวและดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป